เตรียมเจอกับข่าวร้อนแรงที่อาจทำให้คุณต้องรีบเช็คเครื่องคอมพิวเตอร์ทันที Intel เพิ่งปล่อยอัปเดตใหญ่โตครั้งล่าสุดแก้ไขช่องโหว่ความปลอดภัยมากกว่า สามสิบ รายการรวม ถึงปัญหาครั้งสำคัญในเฟิร์มแวร์ UEFI และไดรเวอร์กราฟิก Arc ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ทั่วไป และองค์กรขนาดใหญ่ หากไม่รีบอัปเดตคุณอาจเสี่ยงต่อการถูกโจมตีที่ซ่อนเร้นและอันตรายได้แต่ไม่ใช่ทุกช่องโหว่ที่ทำให้เกิดวิกฤตใหญ่โต มาดูกันว่าอะไรที่สำคัญจริง ๆ และทำไมคุณถึงควรสนใจเรื่องนี้มากกว่าที่คิด ในรอบอัปเดตความปลอดภัยครั้งนี้จาก Intel Link H T T P S colon slash slash nobustech com slash web slash topics slash intel ได้มีการประกาศแพตช์ซ่อมแซมทั้งซอฟต์แวร์และไมโครโค้ดของหน่วยประมวลผลกลาง CPU หลายรุ่นการอัปเดตรอบนี้ไม่ได้จัดอยู่ในระดับภัยคุกคามระดับชาติ หรือวิกฤตใหญ่โตแต่ก็มีหลายประเด็นที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะช่องโหว่ที่เกี่ยวข้องกับการขยายสิทธิการเข้าถึงระบบ privilege escalation รวมถึงปัญหาภายในเฟิร์มแวร์ UEFI ซึ่งอาจถูกใช้เป็นช่องทางโจมตีเซิร์ฟเวอร์องค์กรได้หากทีม ผู้ดูแลระบบไม่รีบอัปเดตทันทีนี่คือจุดที่อาจทำให้ ห่อหลายคนตกใจ เพราะแม้จะไม่ใช่ภัยร้ายแรงสุดแต่การละเลย อาจนำไปสู่ความเสียหายที่ซ่อนลึก ในระบบดิจิทัลของเรา Intel ได้ย้ำเตือนว่าการอัปเดตรอบนี้จำเป็นสำหรับทุกคนตั้งแต่นักใช้งานทั่วไป ผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ ไปจนถึงแผนกไอทีในองค์กรให้รีบตรวจสอบเวอร์ชันของไดรเวอร์ และเฟิร์มแวร์ในอุปกรณ์ของตัวเองแล้วอัปเดตให้เร็วที่สุด เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามเหล่านี้ มาดูกันที่ช่องโหว่ร้ายแรงในเฟิร์มแวร์ UEFI สำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ Intel Intel UEFI Server Firmware กันก่อนช่องโหว่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ Q สองพันยี่สิบห้าถึงสามศูนย์หนึ่งแปดห้า ซึ่งมีระดับความรุนแรงสูงถึง แปดจุดสาม จาก สิบ คะแนนช่องโหว่นี้เปิดทางให้ผู้ใช้ที่มีสิทธิ์ระดับสูง Privileged User สามารถแก้ไขข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับ UEFI และเข้าถึงระดับ Ring ศูนย์ ซึ่งเป็นระดับอำนาจสูงสุด ในระบบปฏิบัติการ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึง Ring ศูนย์เหมือนกับห้องควบคุมหลักของบ้านที่ควบคุมทุกอย่างได้หากใครเข้าถึงได้ก็สามารถเปลี่ยน กฎทั้งหมดได้ แม้ว่าการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ จะต้องมีสิทธิ์แอดมินอยู่ก่อน แต่ในสภาพแวดล้อมที่มีผู้ดูแลหลายคน เช่นเซิร์ฟเวอร์องค์กร หรือศูนย์ข้อมูลคลาวด์ความเสี่ยงก็ยังสูงมาก เพราะแอดมินเพียงคนเดียวที่มีเจตนาไม่ดีอาจซ่อน backdoor ทางลับสำหรับเข้าถึงระบบ หรือทำให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ล่มได้ง่ายดายนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม แต่จริงๆ แล้วมันอาจเป็นประตูหลังที่อันตรายกว่าที่คิด เฟิร์มแวร์ UEFI ของ Intel ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้ทั่วไป จะใช้งานโดยตรงแต่เป็นฐานรากที่ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ใหญ่โตอย่าง Dell เอช พี Lenovo นำไปปรับแต่งและใช้ในอุปกรณ์ของพวกเขาส่งผลให้มีเครื่องมือจำนวนมากที่อาจตกอยู่ในความเสี่ยงนี้การอัปเดต จึงไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่เป็นการปิดประตูที่อาจถูกเปิดโดยไม่ตั้งใจ ต่อไปมาที่บั๊กในไดรเวอร์ Intel ProSet Wi-Fi ช่องโหว่ในไดรเวอร์นี้ Q สองพันยี่สิบห้าถึงสามห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง เปิดโอกาสให้ผู้โจมตีภายในเครือข่ายเดียวกัน สามารถทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเหยื่อสูญเสียแพ็กเกจข้อมูล หรือหลุดเชื่อมต่อชั่วคราว ได้แม้ว่า จะไม่ใช่ภัยใหญ่โตเช่นการถูกแฮ็กข้อมูลแต่ก็สร้างความรำคาญอย่างมาก และอาจกระทบกับงานที่ต้องการการเชื่อมต่อที่เสถียรเช่นการประชุมวิดีโอคอล การสัมมนาออนไลน์ หรือแม้แต่การสตรีมมิ่งวิดีโอสด ผู้ใช้โน้ตบุ๊กที่ใช้ Wi-Fi ของ Intel ควรอัปเดตไดรเวอร์ให้เร็วที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้คนข้างบ้าน นอหรือเพื่อนร่วมออฟฟิศรบกวนการทำงานของคุณได้ง่ายๆ ในส่วนของกราฟิก Intel Arc ก็มีการแก้ไขช่องโหว่หลายจุดโดยเฉพาะ เคว สองพันยี่สิบห้าถึงสามสองศูนย์เก้าหนึ่ง ที่เปิดทางให้เกิดการขยายสิทธิ์ privilege escalation แต่จำเป็นต้องมีสิทธิ์แอดมินก่อนทำให้ผลกระทบในคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปส่วนตัวไม่สูงนัก อีกช่องโหว่ที่น่าสนใจคือ เคว สองพันยี่สิบห้าถึงสามหนึ่งหกสี่เจ็ด ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้ทั่วไปเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่ไม่ควรเข้าถึงได้แม้ว่าจะไม่ใช่ข้อมูลลับระดับชาติ แต่ก็เป็นช่องโหว่ที่ควรปิดโดยด่วน เพราะการรั่วไหลของข้อมูลส่วนตัวเช่นรายชื่อติดต่อหรือไฟล์เอกสารก็อาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ผู้ใช้การ์ดจออาควรอัปเดตเป็นไดรเวอร์เวอร์ชันล่าสุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจคิดว่าอัปเดตกราฟิกไม่สำคัญเท่ากับระบบหลัก แต่จริงๆ แล้วมันช่วยป้องกันการโจมตีที่อาจเริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วขยายใหญ่ มาที่แพตช์ไมโครโค้ดสำหรับ CPU Intel หลายรุ่นการอัปเดตครั้งนี้ มุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคำสั่ง rexecve และ rexecmpcb ซึ่งอาจให้ผลลัพธ์ผิดพลาดเมื่อมี core หรือ thread อื่นๆ เข้ามาแก้ไขข้อมูลเดียวกันส่งผลต่อความถูกต้องของกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟล์หรือหน่วยความจำ เพื่อให้เข้าใจง่ายลองนึกถึงมันเหมือนกับการทำงานหลายคนในห้องเดียวกันหากใครแก้ไขเอกสาร โดยไม่บอกใครผลลัพธ์สุดท้าย อาจผิดไปจากที่ควร นอกจากนี้ยังมีการแก้บั๊กในระบบประหยัดพลังงานของ CPU Xeon บางตระกูล ซึ่งอาจทำงานผิดปกติภายใต้ภาระงานบางประเภทเช่นการคำนวณหนักในเซิร์ฟเวอร์ สำหรับ CPU Intel Arrow Lake ก็ได้รับการอัปเดตไมโครโค้ดเช่นกันรวมถึงแพตช์แก้ปัญหาอุปกรณ์ ยู เอส บี สามจุดสอง แบบ Asynchronous ที่อาจเกิดอาการสูญเสียแพ็กเกจทำให้เสียงหรือวิดีโอสดจากไมโครโฟน หรือเว็บแคมกระตุกเป็นช่วงๆการอัปเดตนี้จึงสำคัญมากสำหรับผู้ใช้ที่ทำงานด้านเสียงและภาพ เอ วี เช่นยูทูบเบอร์หรือผู้บันทึกวิดีโอ เพราะการกระตุกเล็กน้อยอาจทำให้เนื้อหาดูไม่เป็นมืออาชีพ สรุปกันหน่อย ผู้ใช้ทั่วไปและองค์กรควรอัปเดตให้เร็วที่สุด แม้ว่าหลายช่องโหว่จะต้องใช้สิทธิ์ ระดับสูงในการโจมตีแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยยังคงแนะนำให้ทุกคนอัปเดตตามแพตช์ล่าสุด เพราะช่องโหว่เล็กๆ ที่ดูไม่น่ากลัวเมื่อรวมกันอาจถูกนำไปใช้สร้างความเสียหายใหญ่โตในระบบองค์กรได้จริงๆ นี่คือส่วนที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจคิดว่าการอัปเดตบ่อยๆ น่ารำคาญและเปลืองเวลาแต่จริงๆ แล้ว มันช่วยป้องกันภัย ที่อาจมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด และยังเพิ่มความเสถียรของระบบให้ดีขึ้นด้วย โดยสรุป Intel แนะนำให้ อัปเดตไดรเวอร์ ProSet Wi-Fi อัปเดตไดรเวอร์ Arc B-Series ตรวจสอบเวอร์ชันไมโครโค้ดสำหรับ CPU ผู้ดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์ควรตรวจสอบอัปเดต UEFI จากผู้ผลิตอุปกรณ์ เมื่ออัปเดตครบแล้วคุณจะได้รับทั้งการป้องกันความปลอดภัยที่แข็งแกร่งขึ้น และระบบที่ทำงานเสถียรยิ่งขึ้น เหมือนกับการใส่เกราะป้องกันรอบตัวคอมพิวเตอร์ของคุณ ที่มา Tom's Hardware H T T P S colon slash slash w w w tomshardware com slash software slash intel ขีด software ขีด fixes ขีด stamp ขีด down ขีด privilege ขีด escalation ขีด vulnerabilities ขีด y ขีด microcode ขีด ods ขีด clean ขีด up ขีด CPU ขีด message ขีด chipmaker ขีด has ขีด its ขีด own ขีด patch ขีด tuesday ขีด s ขีด it ขีด toms ขีด down ขีด สามสิบ ขีด bugs แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงกัน คุณคิดว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์เป็นเรื่องจำเป็นเสมอหรือไม่ หรือบางครั้งมันก็ทำให้เกิดปัญหาใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งมุมมองที่ว่าองค์กรใหญ่ๆ ควรรับผิดชอบอัปเดตให้แทนที่จะโยนให้ผู้ใช้ทั่วไปจัดการเอง แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ฉันอยากรู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกันยังไง